สรุปตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สองพันยี่สิบห้า-สองพันยี่สิบหก หลังคู่คืนวันเสาร์ อัปเดตประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อันดับ หนึ่ง อาร์เซนอล มี สิบเก้า คะแนนจาก แปด นัด ชนะ หก เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิงได้ สิบห้า เสีย สาม อันดับ สอง ซันเดอร์แลนด์ มี สิบเจ็ด คะแนนจาก เก้า นัด ฟอร์มดีต่อเนื่อง ชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้ สอง อันดับ สาม แมนเชสเตอร์ซิตี้ มี สิบหก คะแนนจาก แปด นัด ยิงได้ สิบเจ็ด เสีย หก อันดับ สี่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มี สิบหก คะแนนจาก เก้า นัด ยิงได้ สิบห้า เสีย สิบสี่ อันดับ ห้า เอ เอฟ ซี บอร์นมัธ มี สิบห้า คะแนนจาก แปด นัด ชนะ สี่ เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง อันดับ หก ลิเวอร์พูล มี สิบห้า คะแนนจาก เก้า นัด ยิงได้ สิบหก เสีย สิบสี่ อันดับ เจ็ด ท็อตแนมฮอตสเปอร์ มี สิบสี่ คะแนนจาก แปด นัด ยิงได้ สิบสี่ เสีย เจ็ด อันดับ แปด เชลซี มี สิบสี่ คะแนนจาก เก้า นัด ยิงได้ สิบเจ็ด เสีย สิบเอ็ด อันดับ เก้า คริสตัลพาเลซ มี สิบสาม คะแนนจาก แปด นัด ยิงได้ สิบสอง เสีย แปด อันดับ สิบ เบรนท์ฟอร์ด มี สิบสาม คะแนนจาก เก้า นัด ยิงได้ สิบสี่ เสีย สิบสี่ อันดับ สิบเอ็ด นิวคาสเซิลยูไนเต็ด มี สิบสอง คะแนนจาก เก้า นัด ยิงได้ เก้า เสีย แปด อันดับ สิบสอง แอสตันวิลล่า มี สิบสอง คะแนนจาก แปด นัด ยิงได้ แปด เสีย แปด อันดับ สิบสาม ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน มี สิบสอง คะแนนจาก เก้า นัด ยิงได้ สิบสี่ เสีย สิบห้า อันดับ สิบสี่ เอเวอร์ตัน มี สิบเอ็ด คะแนนจาก แปด นัด ยิงได้ เก้า เสีย เก้า อันดับ สิบห้า ลีดส์ยูไนเต็ด มี สิบเอ็ด คะแนนจาก เก้า นัด ยิงได้ เก้า เสีย สิบสี่ อันดับ สิบหก ฟูแล่ม มี แปด คะแนนจาก เก้า นัด ยิงได้ เก้า เสีย สิบสี่ อันดับ สิบเจ็ด เบิร์นลีย์ มี เจ็ด คะแนนจาก แปด นัด ยิงได้ เก้า เสีย สิบห้า อันดับ สิบแปด นอตติงแฮมฟอเรสต์ มี ห้า คะแนนจาก แปด นัด ยิงได้ ห้า เสีย สิบห้า อันดับ สิบเก้า เวสต์แฮมยูไนเต็ด มี สี่ คะแนนจาก เก้า นัด ยิงได้ เจ็ด เสีย ยี่สิบ อันดับ ยี่สิบ วูฟแฮมป์ตัน มี สอง คะแนนจาก แปด นัด ยิงได้ ห้า เสีย สิบหก จบกันไปแล้วนะครับกับสรุปตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ